ทางมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาประชาสัมพันธ์เสริมสร้างภาพลักษณ์นะคะพร้อมกับมีการชี้แจงถึงกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะเรามาติดตามข่าวนี้และความเคลื่อนไหวอื่นๆที่เกิดขึ้นกันค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.จิตติมาเจริญพานิชรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยบูรพาประชุมคณะกรรมการพัฒนาการประชาสัมพันธ์สื่อสารองค์กรเสริมสร้างภาพลักษณ์วางแผนและกำหนดแนวทางการพัฒนาประชาสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัยพัฒนาการประชาสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพ นายสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2566 เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยรวมทั้งเปิดเวทีให้เด็กและประชาชนแสดงผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม นายเดชาจันเล็กประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยสามัญสมัยที่ 2 ประจำปี 2566 ร่วมพิจารณาญัตติขอความเห็นชอบก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายมากกว่า 1 ปีงบประมาณจำนวน 15 โครงการ นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนำข้าราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าวัดทำบุญฟังพระธรรมเทศนาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตามโครงการเข้าพรรษาผู้ว่าพาเข้าวัดถือปิ่นโตตักบาตรพิธีทำบุญถวายภัตตราหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ที่วัดลำมหาชัยตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวช่วยเหลือประชาชนในด้านการรักษาพยาบาลการป้องกันโรคการส่งเสริมและการฟื้นฟูสมรรถภาพ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดจัดหน่วยออกให้บริการประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนและโครงการหน่วยแพทย์พอสวเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนที่ศาลาการประเรียนวัดสลักเพชรตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างโดยมีหน่วยงานราชการในระดับจังหวัดและอำเภอออกให้บริการถึงพื้นที่ นางอังคณาชิตะติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีมอบที่อยู่อาศัยให้กับผู้ประสบอัคคีภัยจากงบประมาณโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยที่บริเวณวัดห้วยลี่อำเภอเมืองสระบุรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวนายเล็กแนะนำซึ่งบ้านถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลัง